สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจ Insight นะคะ วันนี้วันพุธค่ะ 9 เมษายน 2568 เรามาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ เจอกัน 3 เวลาด้วยกันค่ะ 8 โมงเช้า บ่าย 2 โมง และเที่ยงคืน คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน แอนทวีรัตน์ จิรดิลกค่ะ
อยู่กับผมมนชัย วงศ์กิติไกรวัลครับ คุณผู้ชมกำลังติดตามรายการผ่านทาง True ID Application ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Live ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยครับที่ YouTube Channel TNN Online คุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ วันนี้เรามาดูผลกระทบระหว่างสงครามการค้าที่จีนกับอเมริกาเปิดศึกกัน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ติดตามกันครับ
ค่ะแน่นอนไม่มีใครอยากจะเห็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจโลกวันนี้นะคะเพราะว่ามีความท้าทายเกิดขึ้นเหลือเกินค่ะก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะตอนนี้เนี่ยแต่ละประเทศก็ตบเท้าเข้าไปขอคุยขอเจรจากับสหรัฐอเมริกานะคะว่าจะขอลดหย่อนกำแพงภาษีศุลกากรตอบโต้ได้มากน้อยแค่ไหนเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะจริงๆแล้วเวียดนามเนี่ยมีท่าทีที่ชัดเจนตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ตัวเลขมาแล้วนะคะเพราะว่าเขามีการบอกว่าจะนำเข้าสินค้าจากอเมริกามากขึ้นลดกำแพงภาษีนะคะที่มีการตั้งจากอเมริกาก่อนที่จะรู้ผลพอรู้ผลแล้วดูเหมือนว่าน่าจะอกหักพอสมควรล่าสุดนะคะรัฐบาลเวียดนามก็ประกาศแผนเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอีกค่ะฟามิงจิงค่ะนายกรัฐมนตรีเวียดนามก็ออกแถลงการดังกล่าวหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมรัฐมนตรีในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 7 เมษายนซึ่งทางนายกเวียดนามเนี่ยกล่าวในที่ประชุมค่ะว่าเวียดนามจะเร่งรัดการส่งมอบเครื่องบินพาณิชย์ที่สายการบินเวียดนามได้สั่งซื้อจากบริษัทผู้ผลิตในสหรัฐแล้วก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลกำลังพยายามหาทางเจรจากับสหรัฐเพื่อสร้างความร่วมมือทางการค้าที่สมดุลและยั่งยืนโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกันของสองฝ่ายเวียดนามเนี่ยมียอดเกินดุลการค้ากับสหรัฐสูงถึง 123,000 ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมาค่ะโดยสหรัฐถือเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามขณะเดียวกันปีเตอร์นาวาโรนะคะที่ปรึกษาด้านการค้าของทำเนียบขาวก็แสดงความกังวลกับหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเวียดนามอาทิเช่นการส่งสินค้าจากจีนผ่านเวียดนามเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีการทุ่มตลาดสินค้าอาหารทะเลการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาโดยระบุว่าเวียดนามเนี่ยมีจำนวนคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุ่มตลาดและการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยนะคะเป็นอันดับ2รองจากจีนด้วย สำหรับประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีเวียดนามยืนยันว่าจะทบทวนนโยบายที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นนโยบายการเงินอัตราแลกเปลี่ยนอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีรวมไปถึงกระบวนการรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าที่ถูกต้องค่ะนอกจากนี้รัฐบาลเวียดนามก็เปิดเผยนะคะว่าภายหลังการประชุมคณะทำงานด้านภาษีว่ากำลังพิจารณาที่จะปรับปรุงข้อตกลงการค้าทวิภาคีกับสหรัฐโดยจะเพิ่มเนื้อหาด้านภาษีและก็ทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อให้สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของสหรัฐนะคะทีนี้เนี่ยเวียดนามก็ยื่นคำร้องไปยังสหรัฐว่าขอให้เลื่อนการบังคับใช้มาตรการภาษีนำเข้าออกไปอีก 45 วันด้วยกันค่ะ
เวียดนามน่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากสงครามการค้ารอบแรกในยุคทรัมป์เทอมหนึ่งนะครับ แต่มารอบนี้โดนทางสหรัฐอเมริกาหวดแบบเป็นจริงเป็นจัง และอีกไม่กี่ชั่วโมงจากนี้นะครับทุกประเทศทั่วโลกจะเจอกับกำแพงภาษีที่ทรัมป์ประกาศไว้ด้วย พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อครับ ช่วงบ่ายของวันที่ 9 เมษายน 2568 ตามเวลาประเทศไทยหรือว่าเข้าสู่วันใหม่ของสหรัฐอเมริกา สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกเกิดขึ้นจนได้นะครับ ก็คือสงครามการค้าระลอกใหม่แล้วรุนแรงกว่าเดิมด้วย เพราะว่าสหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษีอย่างน้อย 10% กับ100กว่าประเทศเกือบ200ประเทศทั่วโลก แล้วแต่ละประเทศก็จะเจอกับอัตราที่ไม่เท่ากันนะครับ แน่นอนว่าจีนจะเจอหนักที่สุดถึง 104% ประเทศไทยเราเจอ 36% เวียดนามเจอสูงกว่าเราอีกครับคำถามก็คือแล้วจะเกิดอะไรกับเศรษฐกิจจากนี้น่าคิดเหมือนกัน เพราะว่ายังยากที่จะประเมินว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไร เพราะราคาสินค้านำเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แล้วถ้าเพิ่มขึ้นแบบนี้มีหรือผู้ประกอบการจะไม่ผลักภาระต่อโดยการขึ้นราคาสินค้า และจะมีผลกับเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ คงจะต้องดูกันต่อ แต่มาวันนี้ไม่มีใครลดราวาศอกเลยครับ ระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วจีน แล้วดูจากการสื่อสารออกมาของโดนัลด์ ทรัมป์พูดค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ตั้งเป้าไปที่คนที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาเยอะอย่างจีน รวมถึงคนที่เคยเป็นเพื่อนรักกันอย่างยุโรปด้วย มาวันนี้ยุโรปก็เตรียมตอบโต้กับสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับ ดูจากกราฟิกแรกก่อนครับคุณผู้ชมครับ จากกราฟิกแรกถ้าไปไล่ดูตามระยะเวลาที่เกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมว่านี่เกิดขึ้นเพียงแค่ 3 เดือนกว่าๆเท่านั้น หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา สาบานตนเป็นผู้นำคนใหม่ของเขตเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์สหรัฐอเมริกาเก็บสินค้า 10% จากจีนนะครับ เริ่มที่จะเปิดตัวเกมสงครามการค้าก่อน ขณะที่สหรัฐอเมริกาเก็บสินค้าจากจีน จีนก็ตอบโต้กลับเหมือนกันสำหรับสินค้าพลังงานก่อน ถ้าสังเกตดูยังจำฉากทัศน์กันได้ในช่วงของทรัมป์เทอมหนึ่งครับ ตอนนั้นจะใช้วิธีในการเก็บภาษีสินค้านำเข้าแล้วระบุเป็นบางกลุ่มรายการ ไม่ได้เป็นทุกกลุ่มรายการในลักษณะแบบนี้ แล้วผลกระทบเป็นวงกว้างแบบนี้นะครับ เก็บสินค้าที่เป็นตัวก๊าซจากทาง สหรัฐอเมริกา 15% แล้วก็ฝั่งที่เป็นน้ำมันดิบเครื่องจักรทางการเกษตรรถขนาดใหญ่ 10% เปิดกันแบบนี้ก่อน แต่ถ้ามาไล่เรียงกันดูครับ พอผ่านมาเดือนหนึ่ง จีนปรับเพิ่มขึ้นครับสำหรับภาษีที่จะสหรัฐอเมริกาปรับเพิ่มขึ้นสำหรับสินค้าที่จะไปเก็บจากจีนอีก 10% กลายเป็น 20 ไปแล้วนะครับ ขณะที่จีนตอนนั้นส่งสัญญาณอยู่แล้วสำหรับการควบคุมการส่งออกโลหะหายาก 25 ชนิด และจากพัฒนาการของข่าวล่าสุด แร่หายาก 7 ชนิดจีนไม่ให้ส่งออกด้วยซ้ำไปนะครับ การตอบโต้กันไปตอบโต้กันมายังเกิดขึ้นต่อเนื่อง และพอเข้ามาเดือนเมษายนอันนี้แรงทีเดียวเพราะว่าสหรัฐอเมริกาประกาศออกมานะครับในวันที่โดนัลด์ ทรัมป์ประกาศอิสรภาพนั่นแหละนะครับ เก็บภาษีตอบโต้จีน 34% รวมๆแล้วตั้งแต่ต้นปีอเมริกาจะเก็บภาษีนำเข้าจากจีน 54% แล้วครับ ขณะที่จีนก็ตอบโต้ก่อนหน้านี้ในการเก็บภาษีแต่ยังเลือกเฉพาะสินค้าครับ ทั้งไก่ข้าวสาลีข้าวโพดฝ้ายเก็บ 15% แล้วก็ 10% ฝั่งที่เป็นถั่วเหลืองข้าวฟ่างเนื้อหมูเนื้อวัว สัตว์น้ำผักผลไม้และนม ถั่วเหลืองนี่ตัวสำคัญเลยครับ เพราะว่าถั่วเหลืองเป็นตัววัตถุดิบในการทำอาหารเลี้ยงสัตว์ ถั่วเหลืองเป็นสิ่งหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาถือว่ามีอำนาจต่อรองพอสมควรปลูกได้เยอะและส่งออกไปทั่วโลก ทีนี้พอทรัมป์ประกาศขึ้น 34% 10 เมษายนจีนบอกว่า ขึ้นเหมือนกันในอัตราเดียวกันด้วย นี่คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วครับ จีนบอกว่า 34% ขึ้นกับสหรัฐอเมริกาแล้วควบคุมการส่งออกแร่หายาก 7 ชนิด สหรัฐอเมริกาไม่หยุดแค่นั้นครับ ขู่ด้วยครับว่า ถ้าจีนยังไม่ลดลาวาศอกแบบนี้ยังไม่ยกเลิกการขึ้น 34% ตัวนู้นจะเจออีก 50% แล้วมันก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วหลังจากเที่ยงคืนวันที่ 8 เข้าสู่เช้าวันใหม่วันที่ 9 เมษายน สินค้านำเข้าจากจีนจะเจอเก็บภาษีถึง 104% คนสหรัฐอเมริกาจะอยู่ได้หรือไม่ ผู้ประกอบการจะอยู่ได้หรือไม่ รู้แต่ว่าคนที่อยู่ไม่ได้ตอนนี้แล้วร้อนอกร้อนใจเป็นที่สุดหนีไม่พ้นอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีระดับโลกที่เริ่มทวีตข้อความ เริ่มส่งข้อความสัญญาณแล้วก็โจมตีไปโดยตรงนะครับ ไปที่ที่ปรึกษาด้านการค้าของสหรัฐอเมริกาด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงทีเดียว พร้อมๆกับการแสดงออกของมหาเศรษฐีชาวอเมริกัน ที่เริ่มไม่พอใจกับสงครามการค้าเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าเกมเรื่องสงครามการค้ามันไปไกลกว่าที่คิด ไปไกลกว่าที่บรรดามหาเศรษฐีในธุรกิจเทคหรือว่าเทคโนโลยีทั้งหลายจะคาดคิดแล้วนะครับ เกมนี้น่าสนใจทีเดียวครับ ดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ในกราฟิกที่นี้นะครับเราก็จะเห็นส่วนที่แบ่งตามสี สียิ่งเข้มก็หมายถึงว่าถูกเก็บภาษีในระดับที่ค่อนข้างรุนแรง และเราก็จะดูจากตัวกราฟิกนี้นะครับคุณผู้ชม ฝั่งที่เป็นเม็กซิโกกับแคนาดาเก็บไปแล้ว 25% รอบนี้ก็นิ่งๆ เงียบๆ เจรจากันต่อ แต่ฝั่งที่น่าคิดคืออาเซียนนี่แหละครับ อาเซียนกับยุโรปเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยทีเดียว ฝั่งที่เป็นเอเชียโดยรวมก่อนนะครับ ญี่ปุ่นก็ไม่ได้พอใจกับเรื่องนี้ ขณะเดียวกันเราจะเห็นสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์ลอเรนซ์วงนะครับก็ให้สัมภาษณ์อย่างต่อเนื่องออกมาแถลงต่อสภาด้วยซ้ำไปว่า นี่ถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญพูดด้วยซ้ำไปนะครับว่าการค้าเสรีที่เคยรู้จักมันจบไปแล้ว พร้อมกับรับภาระที่จะต้องเจอกับภาษีนำเข้า 10% ทำไมสิงคโปร์ถึงห่วงเรื่องนี้ล่ะครับ และสิงคโปร์มองว่าทุกคนจะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างแล้ว แม้ว่าสิงคโปร์จะเจอ rate แค่ 10% เท่านั้น เพราะสิงคโปร์เขาเป็นประเทศแห่งการค้าขายครับ เขาไม่ได้มีทรัพยากรทางธรรมชาติในการจะไปจัดการอะไรด้วยตัวของเขาเอง หรือเป็นอำนาจในการต่อรอง เหมือนอย่างที่ประเทศไทยมีในฐานะอู่ข้าวอู่น้ำ คนที่ทำเรื่องค้าขายอย่างเดียว เป็นศูนย์กลางด้านบริการอย่างเดียว อย่างสิงคโปร์ตอนนี้เลยเครียดหนักทีเดียว แล้วพยายามจะเรียกร้องให้คนในชาติผู้ประกอบการในชาติเตรียมพร้อมครับ นี่คือภาวะความเป็นผู้นำของผู้นำสิงคโปร์ที่เขาพยายามสื่อสารมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นพูดไปแล้ว ฝั่งจีนก็เช่นเดียวกันครับ ฝั่งจีนก็พยายามที่จะเรียกร้องมาโดยตลอดให้สหรัฐอเมริกาปฏิบัติตามกฎขององค์การการค้าโลก หรือว่า WTO ที่ตัวอเมริกาเองนั่นแหละนะครับผลักดันอย่างต่อเนื่อง แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นสีสันในโลกของอินเทอร์เน็ตก็คือตัวทางการของจีน โพสต์ข้อความของริชาร์ดนิกสันครับริชาร์ดนิกสันที่เคยแถลงในยุค 70 หรือว่ายุค 70 นั่นแหละนะครับ แล้วพูดโจมตีเรื่องของกำแพงภาษีโดยตรง ประธานาธิบดีสหรัฐในยุคนั้นนะครับ มาวันนี้กลายเป็นว่ากำแพงภาษีกลับมาอีกรอบหนึ่ง ขณะที่ประเทศไทยเราครับจะเจอกำแพงภาษีถึง 36% เวียดนามนี่เจอหนักกว่าอีกครับ เวียดนามนี่ถือว่า เจอภาษีในอัตราที่สูงที่สุดในละแวกนี้ก็ว่าได้ เพราะว่าเวียดนามเจอถึง 46%และฐานการผลิตของเวียดนามในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นทุนจีนทั้งนั้นเข้ามาปักหลักนะครับ แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลก เวียดนามเหนื่อยหน่อย และสิ่งที่น่าคิดก็คือผู้บริหารระดับสูงท่าทีของทำเนียบขาวที่มีต่อเวียดนาม มองว่าท่าทีที่เวียดนามเปิดไพ่ออกมา บอกจะนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกามากขึ้นอย่างโน้นอย่างนี้ กลายเป็นดูไม่มีผลสักเท่าไหร่ กลายเป็นสิ่งที่เวียดนามเสนอมายังไม่โดนใจสหรัฐอเมริกาสักเท่าไหร่นะครับ เวียดนามก็อยู่ในจุดหนึ่งที่ตกที่นั่งลำบากไม่น้อยครับ ดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ คุณผู้ชมครับ แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็คือหุ้นตกอย่างต่อเนื่อง พอทรัมป์ประกาศตัวมาตรการภาษีตอบโต้โดยใช้ดุลการค้า ขาดดุลใครเยอะ แล้วก็ใช้สัดส่วนที่คำนวณแบบคร่าวๆชัดๆเลยนะครับ มองเห็นอย่างทีเดียวว่า พุ่งเป้าไปที่ใคร กลายเป็นว่าหุ้นก็ตกอย่างต่อเนื่อง เราก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางตลาดทุนของสหรัฐอเมริกานะครับ ตั้งแต่ การเปรียบเทียบกับ Hamburger Crisis นะครับเมื่อ 10 กว่าปีก่อนว่านี่ถือว่าเป็นยุคมืดของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นในรอบ 10 กว่าปี พูดถึงตัวมูลค่าของตลาดนะครับที่หายไปเป็นล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ จากตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกา คนที่อยู่ในอเมริกาตอนนี้ก็อาจจะเริ่มหวั่นใจ เพราะว่าตอนนี้สำนักข่าวต่างๆ ก็เริ่มนำเสนอด้วยซ้ำไปนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple หรือว่า iPhone ที่เราใช้กัน เป็นไปได้ที่คนอเมริกันจะใช้สินค้าแบรนด์อเมริกันราคาแพงกว่าคนอื่นทั่วโลก เพราะ iPhone ผลิตที่จีนครับ แล้วพอเจอภาษีนำเข้าแบบนี้ก็เป็นเรื่องหนักทีเดียว ผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนก็น่าจะมีปัญหาและก็สะท้อนผ่านทางตัวดัชนีทั้ง S&P 500 Dow Jones เนี่ยแหละนะครับ หุ้นที่เป็นค้าปลีกทั้งหลายทั้ง Target ก็ตกลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่หุ้นของ Nike Apple นะครับก็ร่วงลงไม่น้อยกว่า 9% เช่นเดียวกันครับ ดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบการขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกากับจีน จากข้อมูลที่รวบรวมมาคุณผู้ชมลองดูนะครับ ไล่เรียงกันแบบนี้ในยุคก่อนโควิด -19 การขาดดุลการค้าง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็คือการส่งออกหักด้วยการนำเข้า แล้วอเมริกาเขาขาดดุลการค้าจีนหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณสัก4แสนล้านดอลลาร์สหรัฐมาต่อเนื่องยาวนานนะครับ มันอยู่ในจุดที่สูงสุดจริงๆ แล้วพอยุคนั้นที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศสงครามการค้าไม่ยอมแล้ว เราจะเห็นการย้ายฐานการผลิตครับ แม้ว่าการขาดดุลการค้ากับจีนจะน้อยลงมา หายไปประมาณสัก1แสนล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ประมาณสัก3แสนล้านดอลลาร์สหรัฐจากตัวกราฟนี้ที่เห็นนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาไม่ได้มองแค่การค้าโดยตรงกับจีนแหละครับ มองไปที่ประเทศที่จีนไปตั้งฐานการผลิต ใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า nearshoring อย่างเม็กซิโก อย่างแคนาดา ไปตั้งฐานการผลิตไว้ แล้วก็ส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปที่สหรัฐอเมริกา ไปผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่เวียดนามส่งตรงเข้าไปอเมริกา นั่นคือภาพที่เราเคยเห็นในยุคแรกในยุคทรัมป์ 1.0 แต่มาวันนี้ทรัมป์เขาใช้อาวุธที่แรงมากขึ้น สาดไปในทุกประเทศ 185 ประเทศทั่วโลก ตั้งแต่ 10% ไปจนถึงเกือบ 50% จีนไป 104% แล้วครับ เพื่อที่จะจัดการกับการขาดดุลการค้า และมีนัยยะทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมขยับมาดูกันต่อครับ ในภาพรวมของเศรษฐกิจดูจากกราฟิกถัดไปนี้นะครับ กราฟิกถัดไปนี้จะทำให้เห็นเปรียบเทียบขนาดเศรษฐกิจของโลกนะครับ สหรัฐอเมริกาถ้าไปไล่เรียงกันดูนะครับ GDP เขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ หน่วยเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐ คูณกันออกมาก็คือ 30 ล้านล้าน 30 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าใหญ่มากนะครับ ขณะที่จีนประมาณสัก 20 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ขนาดยังต่างกัน แต่ว่าจากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญระหว่างประเทศมองว่า ถ้าเศรษฐกิจยังอยู่ในยุคการค้าเสรีก่อนหน้านี้ ต้องใช้คำว่าก่อนหน้านี้เพราะตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เศรษฐกิจของจีนจะขนาดใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกาในที่สุดในระยะเวลาอันใกล้นี้ หลายคนมองว่าอเมริกายอมเรื่องนี้ไม่ได้สำหรับการเป็นเบอร์หนึ่งทางเศรษฐกิจ ซึ่งมันมีผลทั้งหมดเลยแหละครับ ทั้งเรื่องของการค้าอิทธิพลของเงินดอลลาร์รวมถึงการกำหนดทิศทางระเบียบวาระใหม่ของโลก แน่นอนครับกลายเป็นว่ารอบนี้สงครามการค้า เป็นเรื่องการค้าอย่างเดียวหรือเปล่า เป็นเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือเปล่า หรือฝั่งอเมริกาโดย Republican โดนัลด์ ทรัมป์ต้องการที่จะสร้างระเบียบวาระใหม่ของโลก หรือว่า New World Order ในยุคใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน บางส่วนเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ Great Depression หรือว่าเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี 1930 เมื่อ 100 ปีก่อนด้วยซ้ำไปนะครับ ขณะที่ดูจากเบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ครับคุณผู้ชม เยอรมนีญี่ปุ่นหน่วยยังเป็นเลขหลักเดียวนะครับ หลักล้านล้านประมาณสัก 5 ล้านล้านของฝั่งเยอรมนีญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน แต่เยอรมนีก็เริ่มออกตัวแรงในการประกาศออกมาว่า จะใช้วิธีการในการไปกดดัน tech company หรือว่าบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ที่มาทำธุรกิจในยุโรปในเยอรมนีด้วย บีบตรงๆไปแบบนี้เนี่ยแหละครับ เพราะยังจำได้นะครับสำหรับ Magnificent Seven หุ้น 7 มหัศจรรย์ ที่ประกอบไปด้วยทั้ง Tesla Apple Google Microsoft นะครับ กลายเป็นว่าบริษัทเทคโนโลยีตอนนี้ถูกโจมตีอย่างหนัก กระทั่ง ความเห็นของฝั่งธนาคารกลางยุโรปยังมองว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่วันนี้เราอาจจะไม่ใช้วีซ่าอาจจะไม่ใช้มาสเตอร์การ์ดโดยสหรัฐอเมริกา แล้วไปใช้รูปแบบการชำระเงินในรูปแบบอื่นนะครับโลกโดยรวมๆแล้วอยู่สักประมาณ100 กว่าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 คือ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP โลกเข้าไปแล้วเขารบกันประเทศตัวเล็กตัวน้อยโดยเฉพาะประเทศไทยและอาเซียนได้รับผลกระทบครับดูกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบผลกระทบที่อเมริกาเขาใช้กับจีนแล้วเกิดอะไรกันบ้าง ส่วนที่ 1 คือการส่งออกของจีนอยู่ภายใต้แรงกดดันระยะสั้น พอจีนไปขายอเมริกาไม่ได้ก็ต้องหาตลาดใหม่ครับหนึ่งในนั้นก็คืออาเซียนที่สินค้าจะต้องทะลักเข้าไปพอยุโรปเขาตั้งกำแพงกันไว้แล้วนะครับไม่ให้สินค้าจีนทะลักเข้ามา อีกส่วนหนึ่งคือจีนก็จะไปเน้นเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนนี้เราเห็นจากความสำเร็จของตัว AI DeepSeek ที่จีนเขาประกาศว่าทำได้ดีทำได้เยี่ยมภายใต้ต้นทุนที่ต่ำอีกฝั่งหนึ่งคือตลาดทุนผันผวนแน่ระยะยาวทรงตัวก็แสดงว่ายังไม่ใช่ยุคทองของนักลงทุนในตลาดทุนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือโอกาสและความท้าทายยังมีเต็มไปหมดสิ่งที่เรียกว่า uncertainties หรือความไม่แน่นอนยังเต็มในระบบเศรษฐกิจของโลกนี่ก็เลยเป็นภาพที่รายการเศรษฐกิจ Insight นำมาฝากกันแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพไปด้วยกันนะครับว่าโจทย์เศรษฐกิจโลกจากนี้ไม่ง่ายเลยครับและเราจะต้องติดตามแต่ละก้าวอย่างต่อเนื่องไปกับรายการเศรษฐกิจ Insight ครับ
นอกจากติดตามอย่างต่อเนื่องก็ต้องพร้อมจะปรับตัวนะคะ เพราะสถานการณ์เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะไวค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับการผลักดันของ BOI ให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมในอาเซียนค่ะ กลับมาติดตามกันต่อค่ะมาดูการผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมของอาเซียนกันนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะคุณพัชรดานวกวงการนะคะผู้อำนวยการกองพัฒนาผู้ประกอบการไทยเปิดเผยค่ะว่าทางด้านของ BOI ก็ได้ดำเนินการยกระดับการเชื่อมโยงผลผู้ผลิตไทยเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานระดับโลกขยายผลสู่การเปิดเวทีเจรจาธุรกิจและจับคู่ทางการค้าอย่างมีประสิทธิภาพผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางค่ะการจัดซื้อแล้วก็รับช่วงการผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าเชื่อมโยงได้ไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะ มีการต่อยอดค่ะความร่วมมือกับสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทยหรือไทยซับคอนและบริษัท Informa Market ประเทศไทยผ่านงานซับคอนไทยแลนด์ 2025 ภายใต้แนวคิด The Global Sourcing Excellence โดยจะรวมผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรับช่วงการผลิตในไทยและก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งทางด้านการจัดงานครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งของ supply chain ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายของไทย โดยทางด้านของบิวนะคะก็คือทางด้านของกองพัฒนาผู้ประกอบการไทยค่ะก็ทำหน้าที่เป็น matchmaker จัดกิจกรรมเชื่อมโยงรูปแบบต่างๆ การจัดกิจกรรมจับคู่ธุรกิจกับหน่วยงานพันธมิตรจากต่างประเทศ การจัดงานกิจกรรมตลาดกลางซื้อขายชิ้นส่วน กิจกรรมผู้ซื้อพบผู้ขาย การจัดนำร่วมงานแสดงสินค้านิทรรศการทั้งในและต่างประเทศ และกิจกรรมจับคู่ธุรกิจในเวทีสำคัญต่างๆนะคะก็จะเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ SME ไทยค่ะ
ช่วงที่โจทย์การค้าโลกเปลี่ยนแบบนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ดีในการดึงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแบบนี้นี่แหละครับนี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการคุณทวีรัตน์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ